สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Horo Society นะคะ รายการที่ว่าด้วยเรื่องดวงโหราศาสตร์การทำนายทายทักและการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติอยู่กับอาจารย์โอม Mahamontra ค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์โอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอม อาจารย์โอมมีหูของเยอะแยะมากมายอย่างนี้ อาจารย์โอมต้องมาพูดเรื่องเกี่ยวกับมายาศาสตร์และโหราศาสตร์พม่าอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
นะคะ และของที่ตั้งอยู่อย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มพูน
ใช่ครับ
พอกพูนของเงินใช่ไหมคะที่เราเห็น
ท่านที่ ดูรายการ Horo Society นอกจากจะถามดวงสดๆในรายการได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะมีการแนะนำนะครับว่าสิ่งที่ใช้พลังพิเศษในรูปแบบของวัตถุมงคลหรือพิธีกรรมต่างๆ
ค่ะ
จะเสริมสร้างสิริมงคลหรือเงินทองท่านอย่างไร อย่างวันนี้ถ้าดูกันคร่าวๆจะเห็นของที่ใช้เรียกเงินเรียกทองเท่านั้นเลย
อืม โอ้โหเยอะมาก
นะครับ แต่ยังไม่ใช่ว่าเราจะให้ดูเฉยๆนะครับ
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ ท่านที่ดูรายการของเราแล้ว มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับรางวัลทุกสัปดาห์
โอ้โหเป็นรางวัลจากอาจารย์โอม Mahamontra เลยนะคะ
ใช่ครับสัปดาห์นี้คร่าวๆครับ
เยอะมากสัปดาห์นี้เป็นอะไรคะ
จะพูดถึงการใช้สีผึ้งที่แต้มเจิมเข้าไป
อืม
ที่ปากที่หน้าผาก และกุมารทองเรียกเงินเรียกทองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านที่มีไว้ครอบครองนะจะสามารถที่จะใช้การใช้งานเหมือนกับสมมีกุมารก็เหมือนมีลูกรักคนหนึ่งเลยนะครับสามารถที่จะใช้ให้เขาเนี่ยนะครับ
กุมารทอง ค่ะ ใช่
ไปเรียกลูกค้าเรียกเงินเรียกทองเอามาให้
ค่ะ สำหรับคนทำมาค้าขาย
มี ใช่มีสีผึ้งนะครับ ที่ใช้แต้มเจิมนะครับ
ค่ะ
ไปที่หน้าผากของเราแต้มที่ปากกุมารนิดนึงนะ
อ่า
จะได้ คือเขาช่วยเราพูดด้วย
โอ้โห
ท่านที่เปิดร้านค้าอย่าลืมนะครับว่าสามารถที่จะใช้วัตถุมงคลบางอย่าง เช่นไซดักซับเนี่ยเอาวางไว้บนคานของร้านของบ้าน
ค่ะ อันนี้จะเคยเห็นหลายๆร้านมีแขวนไว้
เวลาที่วาง ไว้บนคานบ้านคานร้านแล้วใครเดินผ่านเนี่ยต้องเอาเงินเอาทองมาให้ครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วมิหนำซ้ำต้องกลับมาใช้บริการกลับมากินอีก กลับมาจ่ายเงินให้เราอีก
กลับมาเป็นลูกค้าเราอีกโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ดักเงินดักทองจริงๆเลยสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะทำมาค้าขายหรืออะไรที่อยากจะให้เสริมดวงเสริมการเงินเรื่องการเงินของเรานี่ต้องติดตามเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากติดตามรายการเราแบบเต็มๆนะคะสามารถรับชมได้ทางสถานีเชิญยิ้มระบบดาวเทียมไทยคม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
5C แบนช่อง 76 นะคะหรือว่านี่เลยค่ะผ่านทาง YouTube ก็ได้นะคะเรามีผ่านทาง YouTube ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพียงเข้า www.youtube.com นะคะแล้ว search หาคำว่า Horo Society นะคะก็จะมีขึ้นเลยแต่รับชมเต็มๆเนี่ยต้องทางสถานีเชิญยิ้มที่เดียวเท่านั้นนะคะเวลาสดๆออกอากาศสดๆของเรานะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะคะและรับชมรีรันได้ตอน 1 ทุ่มตรงนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะเราก็มีการเช็คดวงรายวันนะคะสำหรับ SMS ค่ะเพียงกดดอกจาน 22188 70902 นะคะ เดือนละ 29 บาทเท่านั้น คุณจะได้รับ SMS รายเดือนทุกวันวันละ 1 ข้อความตลอด 1 เดือนเต็มๆค่ะ
ครับอยากให้ติดตามชมนะครับว่าในทุกๆสัปดาห์นั้น
ค่ะ
ท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลนะครับที่เสริมเงินเสริมเสน่ห์นะครับให้กับตัวท่านครับ
ใช่แล้ว ค่ะ โอ้โห ถือว่าคุ้มมากๆคุ้มค่ามาก
โดยเฉพาะยิ่งในปีนี้นะครับท่านที่เปิดร้านค้าเปิดธุรกิจนะครับ
ๆค่ะ
ราศีพิจิกหรือเกิดประมาณตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะครับต้องเตรียมตัวนะครับว่าขยันเป็นพิเศษเพราะเงินจะเข้ามากแต่ว่าราศีกันเนี่ยต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นราศีพิจิกดีเด่นมากราศีกันนะครับต้องพยายามเยอะๆแล้วเอาดวงท่านมาเช็ครายละเอียดในรายการอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะก็คือสรุปว่านะคะสำหรับคนที่ดวงทำมาค้าขึ้นมากๆในช่วงปีนี้ตลอดปีนั่นก็คือราศีพิจิกนะคะ และคนที่ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย มีปัญหาเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งท้อไปเนาะสำหรับราศีกันนะคะ ยังไงก็สู้ๆเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะยังไม่เต็มอิ่มกับการเช็คดวง
ครับ
เราก็สามารถเดี๋ยวให้อาจารย์โอมเนี่ยทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วยนะคะ
ครับ ก็พบกันนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเช็คดวงหรือว่ามีวัตถุมงคลเสริมดวงเสริมเงินทอง
ค่ะ
www.mahamontra.com 0873378225 ครับ
ค่ะนะคะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะอันนี้ช่องทางเด็ดเลยนะคะสำหรับรายการสดของเรา Horo Society ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงและเวลารีรันตอน 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มตรงนะคะก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะที่เด็ดมากพิเศษมากๆนะคะนั่นก็คือ www.youtube.com แล้ว search หาคำว่า Horo Society ค่ะค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะเราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปเท่านี้นะคะแล้วพบกันทางสถานีเชิญยิ้มค่ะสวัสดีค่ะ